โอเคครับก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กันกับเกม Kindergarten มาจนได้ครับ ก็เกมนี้ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับบอกเลยว่าอาจจะ แย่หน่อย <laughs> เล่นไม่ผ่านยังไงก็ sorry ด้วยนะครับแต่ก็เล่นให้ตามที่ทุกคนขอแล้วครับหลังจากเล่นแคลร์จบแล้วก็มีเกมอื่นคั่นมาสักนิด sorry โอเคเข้าสู่เรื่องเกมกันดีกว่าในโรงเรียนอนุบาลเนี่ยของแต่ละเมืองเนี่ย ต้องการทำความสะอาดแล้วก็โรงเรียนอนุบาลเนี่ยจะปิดในเวลา 3 ทุ่ม เพื่อให้ทำความสะอาดสิ่งก่อสร้างต่างๆในเวลา สองทุ่มห้าสิบ แล้วก็จะได้รับเงิน260เหรียญต่อเดือนถ้าคุณกำลังสนใจแล้วก็งานนี้โทรเข้ามาเลยที่ number 0704082010 ดูเหมือนว่าเราจะได้รับบทเป็นพนักงานทำความสะอาด มันไม่ใช่ทำความสะอาดเลยสักนิดนะเนี่ย มันแลดูเหมือนกับว่ามีเวลาข้างบนครับซ้ายมุมซ้ายบนดิซ้ายนั่นแหละครับตอนนี้เราเดินช้ามากทำอะไรก็ไม่ได้ครับวิ่งก็ไม่ได้ ดูเหมือนว่าต้องทำความสะอาดแล้วทำไมมันไม่เหมือนทำความสะอาดตรงไหนเลยพรุ่งนี้เนี่ยจะได้เรียนรู้ จะเริ่มเรียนในเวลา 10 โมงครับเด็กทุกคนตื่นเต้นมาก นี่เป็นการทำความสะอาดสินะจ๊ะ ไหนวะค้นอะไรไม่ได้เลยครับตอนนี้ จะทำดนตรีเล้าแบบนี้คือเกมนี้จริงๆก็มันออกมา3 episode แล้วนะครับก็น่าจะครบแล้วผมเลยเอามาเล่นครับ ที่ยังไม่เล่นตอนแรกเนี่ยก็คือรอให้มันออกครบ3ภาคนั่นแหละกลัวมันดองไงเลยแบบจะขาดตอนและคนก็ชอบมาถามผมว่าพี่ episode ใหม่ออกยังเหมือนไอเกม 13 Killer อะไรนั่นน่ะ ซึ่งมันยังไม่ออกเลยครับคอมพิวเตอร์เปิดอยู่นะครับ อะไรสักอย่างลุกกุดลุกกุด เราอ่านนานไม่ได้ครับถึงตอนเราอ่านของอยู่เวลาก็จะเดินนะครับผมเลยไม่อ่านนานนะอย่างที่เห็นว่าเวลามันเดินตลอดซึ่งยังไม่รู้ว่าให้เราทำอะไรเลยเนี่ย ยังไม่รู้เลย หนูไม่รู้อะไรทั้งนั้นหนูแค่มาทำความสะอาดไม่ใช่หรือ แล้วทำไมต้องทำอย่างนี้กับหนูด้วยจ๊ะ ซึมซับบรรยากาศหรือไงจ๊ะเก้าอี้ ก็ไม่มีอะไรนี่นาเอ๊ะเฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไร ตัวอะไรหรือ นั่นตัวอะไรเอ๊ะตัวอะไร ตรงนี้เหมือนมีแสงไฟแต่ก็ไม่ ถามจริง เสียงอะไร ถามจริงนั่นตัวอะไร เข้าไปโดนได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวมันจะแดกเราไหม สวัสดีเธออ้า อ้าว ก็เห็น <laughs> กะแล้วครับว่าต้องตายคือ เห็นมันเหมือนไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรไงมันอยู่เฉยๆอะ ก็เลยเดินเข้าไปหาหวังดีเผื่อเธอจะเป็นคนดี ที่ไหนได้แม่งแห่เราเต็มหัวเลยครับ ใช้ไม่ได้เลยตัวเธอเนี่ย โอเคไปห้องอื่นดีกว่าห้องนั้นไม่ดีครับห้องเมื่อกี้มีตัวขาวๆก็เห็นมันเดินขึ้นเดินลงเลยไปทักทายตายซะงั้น เหงื่อแตกอีกแล้วทำไมโอ้นี่ใครอ่ะหวัดดีเธอ ทำไมเธอนิ่งจังเลยอันนี้ทำอะไรไม่ได้ฮะ นิ่งครับนิ่งมากนิ่งสุดๆก็เนื้อเรื่องเกมนี้น่าจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่โรงเรียนนี้ครับเดี๋ยวอะไรเนี่ย โทรศัพท์ มันถูกทิ้งไว้อย่างนี้อย่าไปจับมันเลยดีกว่า โทรเรียกหมายเลข070 0ได้ ชัตดาวน์คอมพิวเตอร์ปิดแล้วจ้ะ มันไม่เห็นมีอะไรเลยอะ ถ้าครบ5นาทีจะเกิดอะไรขึ้นฮะ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับแต่ขอเดินสำรวจก่อนแล้วกัน อาจจะได้ยินเสียงคีย์บอร์ดจิกกึกกึกกึกทีๆหน่อยเพราะผมกดสำรวจทุกที่เลยนะ ก็มันสำรวจอะไรไม่ได้เลยนี่นะต้องกดหมดแหละ ไอ้นี่ก็นิ่งจัง ไปดีกว่าทางขวา ทางขวาเหมือนจะตันด้วยฮะสรุปว่า ไม่เห็นมีอะไรเลย ในที่แห่งนี้ โถส้วมทำไมมีส้วม2อันในห้องน้ำเดียว เย็ดเก้ยังโฉด บอกเลยว่าโฉดมากอ้าว มีห้องครัวด้วยเหรอ เอ้ยห้องครัวไปยังไงวะมีทางไปเหรอ เหมือนจะไม่มีไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยมันออกมาได้เหรอเดี๋ยว ไอตัวขาวๆมันเดินออกมาได้เหรอ หรือว่าเราให้อุ้ยตัวอะไรเฮ้ย มันเพิ่มจำนวนว่ะ เดี๋ยวนะเราไม่ควรเดินไปโดนมันสินะเดี๋ยวไปค้น อะไรที่ค้นได้ก็ได้ก่อนคอมเปิดอยู่ครับแมนกูด นี่ไงล่ะแม่งเดินมาจริงด้วยว่ะ เฮ้ยมันไม่เห็นเราหรือมันตาบอดหรือมันยังไงโอ้โหแม่งไม่เห็นเต็มที่เลยเดินมาอย่างนี้เรียกไม่เห็นเหรอ โอ้โห ดักเลยนะเฮ้ยใจเย็ดใจเย็ด ใจเย็ดปะจะไปก็ไม่ได้อะไรเนี่ย ดูดิ มันวิ่งไม่ได้ไงเกมแม่ง ไม่ใช่ตัวขาวดักหน้านี่จีจีเลยนะ ผมว่าใช่วะ โอ้ ให้เราอยู่รอดให้ครบ5นาทีใช่ไหมนี่มันไม่ใช่ Five Nights at Freddy's นะน้อง โอเคปฏิทินจ้า เขาดาวโอ้โหนี่ไงแม่งเดินตามว่ะตัวอะไรทำไมเดินตามหนูอ๋อ ลงมาลงมา ไม่ลงเราอยู่ตรงนี้แหละนี่เล่นเก้าอี้ดนตรีกันบ้าง <laughs> เล่นเก้าอี้ดนตรีกันไหมไอ้น้องมา มาเดี๋ยวเจ๊นำเล่นเองมามาทางไหนทางนี้ ไง ขึ้นมาดิ โดไม่ขึ้นมาล่ะ ลง มาแม่งวนอยู่แค่นี้แหละรอครบ5 นาที ยังไงก็รอดบอกเลยไม่ได้แอมครับเกมมันวิ่งไม่ได้ เราวิ่งไม่ได้มันก็วิ่งไม่ได้ movement speed เท่ากัน แหมแต่ความคิดความอ่านเนี่ยมันเหลือชั้นกว่ากันเยอะบอกเลยไอ้น้องนี่ต่อเวลาบาดเจ็บไหมเนี่ยอย่านะไม่ใช่ฟุตบอลนะเฮ้ยนั่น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 ทำเป็นยิกยิกยักยักคิดเลยว่าจะตามเจ๊ทันนี่ดูเจ๊นี่เซียนเก้าอี้ดนตรี สมัยเด็กๆนี่ใครก็เรียกเจ๊ว่าโอ้ เวลาใกล้ใกล้หมดเวลาทำงานแล้วอู้แล้วไง ดีใจด้วยจ้ะเจ๊ใกล้หมดเวลาทำงานแล้วเจ๊ทำงานอะไรอยู่เนี่ยนี่เรียกทำความสะอาดงั้นเลย นี่คือทำความสะอาดงั้นหรือ เดี๋ยวขึ้นบนลงล่างไม่มีไว้7โอ้โห6 5 4 3 2 1อะไรอะไรทำไมมืดอย่ามืดอย่ามืดดิเฮ้ย What the fuck อะ อ้าว หมายความว่าไงวะ เกมนี้ต้องการให้เราทำอะไรผมไม่เข้าใจครับ เหมือนว่า ให้เราหาของที่ค้นได้ให้หมดให้หมดให้ครบเหรออะไรงี้เหรอ โอเคลองดูอีกรอบก็ได้นะจ๊ะ แต่มันก็ เอ้า ดังตุ้มเฉยเลย ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะเฮ้ยใจเย็ดๆ10 โมงเช้าทุกคนต้องมาเรียน ไปทางขวาก่อน ทางขวาจะมีคอมอยู่เครื่องหนึ่ง เฮ้ยชึบ จึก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 หลุยกัวสกัตตู้กัตตี้อะไรไม่รู้ เค ก็คือให้เราหาของที่ค้นได้ให้ครบใช่ไหม ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็น่าจะอย่างนั้นนะ ทางซ้ายจะมีตัวขาวอยู่ เราต้องไปห้องนั้นแล้วก็มีของที่ค้นได้ รอดไหมเนี่ยถามจริง มันเดินออกมาแล้วผมจะเข้าไปยังไงวะ เดินลงไป นะ ไม่ลงไปแฮะ ไอ้โม่งขาวนี่แม่ง นายไอ้โม่งขาวออกไปเอ้ยทำไมมาทางนี้อ่ะ อันไง เดินตามด้วยนะ แย่ครับแบบนี้เราจะทำยังไงอ่ะ ไปค้นห้องอื่นก่อนเหรอ ก็ได้วะ คือไอ้ห้องไอ้โม่งขาวนี่รอบนั้นเราเข้าไปได้ง่ายๆแล้วแม่งเป็นบุญตาอย่างยิ่งรอบนี้มันเข้ายากแล้วไง โอ้อะไร แม่งตกใจเนี่ย number ปั๊บ computer shutdown ready โอ้โห น่ากลัวเหมือนกันนะห้องครัว มีอะไรที่ค้นได้ไหมจ๊ะ ไม่มีเลยจ้า อย่ามาดักเจนะเจไม่มีทางออกแล้วรู้ไหม ต้องไปห้องที่มีไอ้ขาวนั่นน่ะ ไม่ว่ายังไงจะเกิดขึ้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสวัสดีเธอทำไมเธอนิ่งจัง นิ่งอย่างนี้นี่เจ๊ชอบอย่าเดินเลย เดินเมื่อไหร่เจ๊ปวดหัวเมื่อนั้นแหละ ไปได้ไหมเนี่ยทางซ้ายเนี่ย ไอ้ขาวจะไม่ดักเราใช่ไหมแน่ ดักว่ะมาตามเจ๊มานะจ๊ะตามเจ๊มานะจ๊ะ มาจ้ะตามมา ตามเจ๊มาเรื่อยๆเร็ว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 เจ๊อยากให้หนูเดินเร็วๆจังเลยหนูเดินช้าจังเลย คุณโม่งขาวมา เร็วๆเร็วเจ๊รออยู่ มากินตับเจ๊เร็ว ไม่มาด้วยนะเฮ้ยไปไหนไอ้ขาว เสียเวลาบอ อ้าวยังอีก เฮ้ยเจ๊อยู่นี่นี่มาหาเจ๊ เดินมา หาเจ๊มา นั่นแหละ เจ๊ชอบจังเลย เด็กว่านอนสอนง่ายแบบนี้เจ๊ชอบ แม่ มาเลี้ยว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 หน่อยเลี้ยวหน่อย เอ้ยชึบเจ๊เด้งวิ่งสวนได้แล้วเว้ยแม่ไม่ได้แดกเจ๊หรอกแบบนี้แม่ ต้องเดินให้เร็วกว่านี้นะจ๊ะหนูน้อยคือตัวนั้นเดินช้ากว่าเรานิดนึงครับแต่มีอีกตัวหนึ่งตัวดำเมื่อกี้ที่เราเจอนี่เดินเท่าเราเลย โคตรแย่ ไม่เป็นไร ชิวๆอยู่ มันค้นอะไรไม่ได้เลยฮะ มันแย่ตรงนี้แหละ มันมีอะไรที่ค้นได้ไหมเอ่ย ทีวีตู้เสื้อผ้า ทำยังไงอ่ะ มีอะไรที่ค้นได้ไหมเอ่ย ไม่มีแฮะห้องนี้ไม่มีเหรอเย็ดเค ไม่มีจริงดิ ว่างเปล่าอ้าว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ผมไม่เข้าใจวิธีเล่นเกมนี้อ่ะประเด็นคืออย่างนั้นนะ มันให้ทำอะไรกันแน่ ให้หาเงื่อนงำบางอย่างเอ้ยอะไร ใกล้ถึงเวลาอันนั้นแล้วเมื่อกี้อะไรวะ ใกล้ถึงเวลาเลิกงานแล้วจ้า ใกล้ถึงเวลาเลิกงานแล้วให้เจ๊ทำยังไงล่ะจ๊ะ เจ๊ก็ไม่รู้นะจ๊ะ ให้ออกไปข้างนอกเหรอหรือยังไง ลองออกไปข้างนอกดูดีกว่า ทันไหมเนี่ยถามจริง30 วิโอ้โหวิ่งอย่างเร็วเฮ้ยทำไมเดินเร็วขึ้น นั่นไงมีคนโอ้โหสองตัวเค ใจเย็ดเย็ด กลับบ้านเจ๊กลับบ้านแล้วเอากลับได้เหรอ เอา save คืนที่สองมีคืนที่สองด้วยเหรอ เหรออ๋อเล่นอย่างนี้เหรอ อ่าฮะซินทากรอสเบิร์ด3 ปีก่อนหายตัวไปถ้าทุกคนติดต่อเธอได้อ๋อถ้าทุกคนเจอเธอก็ติดต่อเธอมาเบอร์นี้นะจ๊ะจุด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  คือให้หาหลักฐานแล้วก็กลับบ้านใช่ไหมโอเค เกมมันน่าจะประมาณนั้นครับแล้วแม่ง คือ มันน่าเบื่อตรงที่มันเดินช้ารู้ปะ มันเดินไม่ไวทันใจเลยอ่ะ อ่าฮะ so happy ทุกคน happy เราก็ happy ตุ๊กตาหมี happy ไหมจ๊ะ happy เหมือนกันโอเค ห้องนี้คงไม่มีอะไรใช่ไหม โอ้โห เมื่อกี้มันเดินไวจุงเราก็สงสัยทำไมไวอย่างนั้น ร้อนอ่ะโอ้โหแล้วตัวขาวอยู่นี่ เจอแล้ว สวัสดีคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ shutdown ปิดวันนี้ปิดไว้โอเค โอเค อย่าเดินเดินทำไม ไอ้โมงขาวอยู่ห้องนั้นไปเลยดีมากจ้า ห้องน้ำวันนี้มีอะไรไหมเอ่ย ห้องน้ำคงไม่มีอะไรอ่ะเหมือนเดิม แน่นอนแต่คนทางขวาหายไปแล้วว่ะ คนในห้องทางขวาหายไป เย้เฮ โอ้โอ หนูมาทำความสะอาดดีๆทำไมหนูต้องเจอเรื่องแบบนี้ด้วย หนูไม่เข้าใจเลย อ๋อ ใครๆก็เรียกเจว่า เจ๊ตุ่มโตดนตรีรู้จักไหม แหมเพราะโอ้ย โตดนตรีแต่แบบนี้ก็ไม่ไหวแล้วไอ้ตัวนี้แม่งหลบยากด้วยครับไหวไหมเนี่ยโอ้โหรอดยังรอดมาได้แบบเฉียดฉิวฉิวเฉียดกระเดียดนิ้ว มาไหวอยู่โท ไม่มีอะไรจ้าคนคอมปิดอยู่โอ้โหแล้วแม่งมาอย่างนี้มุมอับมุมอับสถานที่ปิดตายในเมืองร้างเย็ดเข้ขึ้นหรือลงขึ้นหรือลงวัดใจไปไปโอ้ยเฉียดตูด เฉียดไปเพียงง่ามตูดบอกเลย ตรงนี้มีอะไรไหมคราวที่แล้วมันขวางไว้อะไม่มีแฮะ เท เฉียดไปโอ้โหเฉียดไปเพียงง่ามตูดบอกเลย ดังตึ้งตึ้งตึ้งแบบนี้โอ้โหในห้องน้ำ spawn มาแล้วอีกตัวตัวที่วิ่งเร็วมาก ตัวที่คราวที่แล้วไม่วิ่งรอบนี้ไม่วิ่งแล้ว โอ้โห spawn กันแต่แบบนี้ต่อหน้าต่อตาเลยคือหนึ่งตึ้งมี spawn หนึ่งตัวใช่ไหมเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ตะเกียงอะไรอ่ะทำไมใครทำตกไว้อย่างนี้ล่ะเนี่ย ครับ หนูก็ไม่รู้ว่าใครทำตกไว้นะ โคมไฟหรือตะเกียงหรือไฟฉายหรืออะไรก็ไม่รู้แหละไม่อยากอ่านนานครับคือตอนอ่านตัวหนังสือแม่งก็ นะจ๊ะ อย่างที่เห็นว่า เวลาเดินตลอด แล้วเจ๊จะออกไปจากที่นี่ได้ไหม บางทีเจ๊ก็ข้องใจ ต้องมีใครดักหน้าเจ๊แน่ๆเจ๊พยายามจะไม่สนใจและเดินออกไปอย่างไร้ร่องรอยโอ้โหยี่ละโอ้โหไอ้สัตว์ เจ๊ควรจะทำอย่างไร โอ้เกมนี้มันเล่นยากมากเลยนะ คือมันยากตรงที่วิ่งไม่ได้นี่แหละเจ๊ no you know มันวิ่งไม่ได้ you know วิ่งมาไปทางไหนเนี่ยไปทางนู้นทำไม เฮ้ย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวบอกให้เลี้ยวเชื่อเจ๊เจ๊จะได้ไปทางสะดวกนะอีขาวนี่อย่าดักนะอีขาวโอโม่นี่ถ้าดักอยู่นี่เจ๊งอนบอกเลย เจ๊งอนแล้วเนี่ยโอ้ยเวลาโอ้โหแล้วจะกลับยังไงล่ะเจ๊ เหลือ1 นาที โอ้มี2 ตัวเอา มาอีขาวโอโม่เดินผ่านแม่งอย่างนี้โอ้โหเฉียดตูดเฉียดไปเพียงง่ามตูด <laughs> คือเกมมันลุ้นมากเลยเว้ยแต่มันเดินช้าเกินไปไหม โอ้โห มันจะทำให้เล่นยากไปไหน โอเคผ่านใช่ไหมเจ๊ผ่านแล้วใช่ไหม เจ๊กลับบ้านได้โอ้โหเจ๊รอดเจ๊ภูมิใจที่สุดเลย คืนที่3เจ๊เหงื่อท่วม มา เจ๊ต้องรอดให้ได้ เกมนี้เหมือนจะมีเนื้อหาสาระแต่ไม่มีเลยไม่รู้ว่าผมจะผ่านไปได้ถึงไหนนะครับถ้าตายนี่ขอเลิกได้ไหมไม่ไหวแล้ว คือไม่ใช่ไม่ไหวแล้วหรอกมันขี้เกียจเล่นนะมันแบบ เอาตรงๆคือผมไม่ชอบเกมนี้อ่ะตอนนี้นะความรู้สึกในตอนนี้เพราะว่า มันทำออกมาแบบ เราเดินช้าไง แล้วของก็คนไม่ได้ต้องมีเวลาจำกัดแล้วผีแม่งเดินเกรียนกวนประสาท สุดๆเจ๊บอกเลยว่ากวนประสาทสุดๆแบบนี้เนี่ยโอ้โห spawn อย่างนี้ อะไรเนี่ย spawn ต่อหน้าเจ๊ อ่าฮะอะไรเนี่ยอ่านไม่ทันเจ๊อ่านอีกรอบได้ไหม พวกเขาขอร้องอะไรบางอย่างที่กำลังจะขอร้องแต่ว่าฉันบอกไม่ได้ว่าพวกเขาเนี่ยถึงเวลานั้นหรือยังโอ้อะไรโอ้โหแล้วมัน spawn กันต่อหน้าต่อตาอย่างนี้เจ๊ก็ไม่ชอบเหมือนกันนะอีขาวโอโม่ไปเลย เจ๊ลงล่างดีกว่าแบบนี้ โอ้โห หนูเขาเรียกว่าเจ๊นิวไม่ใช่ พาดพิงเยอะเดี๋ยวโดนตบไม่ได้แล้ว เจ๊บอกเลยรอบนี้เนี่ยเจ๊มาดี ไม่มีใครแกล้งเจ๊ใช่ไหม เจ๊มาดีแต่เจ๊ไม่ได้กลับดีๆแน่นอน โทรศัพท์ อ๋อโทรศัพท์ยังมีพลังงานอยู่ อ๋อคอมพิวเตอร์ก็นะ เปิดโปรไฟล์ของหลุยกุตโต้กุตเต้อะไรก็ไม่รู้ เจ๊เดินค้นไปมาแล้วเจ๊ก็ไม่เจออะไรเหมือนเดิม เพราะงั้นเจ๊ต้องไปทางห้องทางซ้ายอีกแล้ว ที่เดิมๆแม่งสร้างอยู่แต่ฉากเดิมๆแต่ยากกว่าเดิม100 เท่าบอกเลยแม่งสปอนตัวที่ตัวสุดท้ายมาแล้วเนี่ย เมื่อกี้ดังตุ้ม มันหาอะไรไม่เจอเลยแฮะ คือมัน หลักฐานมันไม่น่าตื่นเต้นอ่ะมันแบบไม่ใช่เป็นจดหมายให้เราอ่านแบบยาวๆแบบ Slender Man ยังตื่นเต้นกว่าเลยเจ๊บอกเลยรู้ไหม อ๋อ ไป มันขัดใจตรงที่มันเดินช้าเนี่ยโคตรขัดใจเลยมันช้าไปอ่ะโอ้โหสปอนมา3ตัวแล้วเจเต้ โหตัวนี้แม่ง อ่ะเดินสวนได้ เริ่มจับทางได้แล้วครับว่ามันอ้าวชิบหายจับทางได้แต่อย่างนี้ก็ไม่รอด คือผมจะบอกว่าจับทางว่ามันจะเดินแล้วกระตุกเดินแล้วกระตุกเราจะเดินสวนได้แต่แม่งมาเยอะไม่รอด เอาเป็นว่าจะเล่นต่อหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับดูอีกทีนึงแล้วกันถ้าอยากให้เล่นต่อยังไงก็คอมเมนต์ต่อข้างล่างนะครับคอมเมนต์ว่าหนูเมนแรกจ้าทุย ตบปิ้นเลยเมนแรกนี่ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับเจอกันใหม่คราวหน้าคือเกมนี้เนี่ยหลักๆก็คือเราให้เข้าไปหาหลักฐานว่าเกิดอะไรขึ้นโรงเรียนนั้นแล้วก็ออกมาให้ทันในเวลาซึ่งมันจะขัดใจตรงที่มันเดินไม่ได้ครับมันไม่ใช่มันเดินไม่ได้มันวิ่งไม่ได้เว้ยมันขัดใจตรงนั้นแย่มันวิ่งไม่ได้ไงมันเลยแบบน่าเบื่อมันต้องเดิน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  ให้วิ่งหาที่ซ่อนเอายังดีกว่า ลาก่อยเจอกันคราวหน้าครับ